สวัสดี เราขึ้นปสองแล้วนะ พี่เรายังไม่กลับเพราะว่าพี่เราเปิดเปิดพรุ่งนี้ นี่ชุดนักเรียน ชุดนักเรียนใหม่เรา แต่ต้องทำชุดนักเรียนก่อน ก็ดูได้นะทนได้ก็ใส่กางเกงดี เอาแมวสามสี ว่ายายอะพวกสามสี เดี๋ยวมานะพวก มาแล้วทุกคน ขอโทษนะที่ให้รอนาน เดี๋ยวไปใส่เข็มขัดมา นี่จับตัวถ่ายกล้องเนี่ยเอากล้องหน่อยวันนี้ฮ่าฮ่า ไม่สวย บ๊ายบาย ไปเอาโรงเรียนก่อนนะ